พี่น้องจ๋ามาเมืองค่ะมาเมืองว่าสาวพิกุลพ่อหยังยางมาตลาดนัดเด้อจ้านี่เมืองเมืองเมืองอุ้ยออกเยอะแยะเลยออกเยอะแยะเลยค่ะคุณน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 ะเอาพี่บัวเก็บพี่บัวเก็บเอาพี่บัวเก็บดอกแรกให้ท่านผู้ชมเมืองน้ำเนี่ย
ดอกนี้ติ
โอ้คุณนะ เออนะว้าวพี่น้องเมืองค่ะอุ้ยงามมากเนาะ
อืม
ปาดดอกเบลอเบลาเลยคุณนะคุณนะ
สูเพชรเอียงนี่เสีย
เอออยู่ในท่าไว้ได้ในเมืองได้พี่น้องนี่มาเก็บกับพี่บัวดินั่นอีกดอกหนึ่งหันพี่บัว เห็นบ่หัน เออเก็บ เก็บนั่น อันนี้ไว้ก็บ่ต้องเอาเอาอันนี้ใหญ่ อันนี้ก่อนเจ้าสิกลับมันก็ใหญ่พอดี
อืม
นี่เอาโลดนี่อันนี้อันนี้เอาเอานี่
เอามันไว้ก่อน
เก็บเก็บ
เอาใช้เอาพร้อมกัน
เออเก็บ อันสาวพิกุลกับเป็นพนักงานสั่งงานจ้ะ
อืม
<laughs> นี่มันโอเคพี่บัวเมืองอันนี้นี่นี่ เห็นบ่นี่ตอนหน้าเจ้ามันใหญ่อยู่
อยากให้มันใหญ่กว่านั้นนะ
เออพุ่นน่ะ
เสีย โอ้คืนเดียวเองเนาะ
เออข่อยบอกเจ้าแล้วตัว
คืนเดียว
เมืองเมืองให้ท่านผู้ชมเมืองแน่เก็บแล้วให้เมืองแน่
ฝน
อุ้ยงามคักเนาะ
อืม
สุดยอด นะพี่น้องเมืองค่ะ งามคักงามแน่
หนาวก็หนาว
บ่ต้องหนาวดอก
<laughs> ห้ามได้ด้วย
ห้ามได้เอาเก็บนี่
เอาอีเหลิมน้อย
เอาเอาไปมันบ่น้อยดอกมันไปมันหด
อืม เอาไว้มันหนาว
ใส่เมืองได้หลายบ่เปิดให้ท่านผู้ชมเมืองเนี่ยปาดนี่ได้ได้เหลือผัดพุ่นเด้อพี่น้องปะโตงามงามงามพี่บัวเจ้าฮู้สึกจังไดไปเก็บเห็ดวังหันอยู่ในเมืองเลย
อืมไม่
บอกท่านผู้ชมเนี่ย
ไม่รู้สึกยังไงรู้สึกดีใจที่ได้เก็บ
อายบ่
I don't care <laughs>
อายจนแค่ ได้หลายเติบอยู่พ่อผัดอยู่เนาะพี่บัวเนาะต้นเดียวได้นั่นปะโตงามเดี๋ยวเดี๋ยวจังหน่อยสาวพิกุลจะพาพี่บัวไปเลาะเด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
เนี่ย